คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ หายไปนานครับ คิดถึงคิดถึงคิดถึงจังเลยนะ DTV หวยฟรี Channel ครับ กลับมาแล้วครับ ใกล้แล้ววันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ไปนั่งทบทวนนะครับ ปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่คราวนี้ได้ฝึกวิชานะครับ ได้ข้อมูลใหม่ๆ เข้ามาเพิ่มเติมเทคนิคใหม่ๆ มาพอสมควรนะครับ เราเรามาลองกันดูว่า งวดนี้ครับ หลังจากรอกันมานานหลายเดือน สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แนวทางการวิเคราะห์ของ DTV จะเป็นอย่างไร ยินดีครับ ก็ เรามาเริ่มต้นจาก สูตรแรกเลยครับ ช่วงนี้ผมทำ PowerPoint นะครับ เป็นสไลด์ เลขเด่น เลขโชคประจำวันแต่ละวัน เจ็ด วันนะครับ ใช้ได้ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถอดแบบจากแผ่นเขียวครับ DTV จัดทำขึ้นให้โดยเฉพาะเลยครับ ทำขึ้นเองนะครับ ไม่ได้ลอกเลียนแบบใคร ก็ลองติดตามชมได้ครับ รู้สึกว่าใช้กับ สลากฮานอยกับสลากลาวก็ พอได้นะครับ รู้สึกมาแรงซะเหลือเกิน คราวนี้เราก็เดี๋ยวเอามาตัวนั้นนะครับ ที่ผมทำลงไปให้ ลองมาลองดูว่า สิบหก พฤษภาคมจะตกอยู่ที่วันไหน แล้วลองมาเทียบกันดู กับสูตรต่างๆที่เราทำโอเคครับ กลับเข้าเรื่องเรา สายด่วนครับนะตอนนี้เรามาดูสายด่วนสูตรแรกเลย ปักหลักหน่วยบนสายด่วน ล่าสุดละ ทีนี้ก่อนผลการดอกจอก เรามาสรุปกันละ หน่วยบนสายด่วนเนี่ยสถิติแปดงวดจะเป็นอย่างไร ทบทวนกันย้อนหลังไปแปดงวดครับ ในแผ่นนี้ หนึ่งแผ่น ไปดูสถิติก่อนครับว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหน เอาละครับ เริ่มต้นแรกเราใช้หลักหมื่น นี่นะครับ บวกหลักร้อย บวกหลักหน่วยล่างสามหลักครับ หมื่นร้อยหน่วยล่างบวกสอง หนึ่ง สี่คงที่ สิบหก พฤศจิกายนครับ ผลการออกเฟ้นหางวดต่อมาคือหนึ่งธันวาคม หลักหมื่นเลขหนึ่งครับ หลักร้อยเลขสอง หน่วยล่างเลขสอง ผลลงคือเลขห้าบวกสองได้เลขเจ็ด เจ็ดเดินหน้าหนึ่งได้แปด แปดเดินหน้าสี่ได้สิบสองได้เลขสอง เจ็ดแปดสองครับ เจ็ดแปดสอง ผลการออก สี่ห้าสาม ห้าสองสอง เลขสองครับ เป็นตัวที่เข้าตำแหน่งหน่วยล่างถูกต้องงวดแรก ผ่านพ้นไปครับ สูตรนี้ งวดแรกผ่านครับ ช่วงแรกอาจจะช้านิดนึง เดี๋ยว เดี๋ยวเราค่อยมาเร่งจังหวะในช่วงกลางๆ หลักหมื่นเลขห้าครับ หลักร้อยเลขห้าเป็นเลขสิบ หลักหน่วยล่างเลขหนึ่งเป็นสิบเอ็ด บวกสองเป็นสิบสามได้เลขสาม เดินหน้าหนึ่งได้เลขสี่ สี่บวกสี่ได้เลขแปด สามสี่แปดครับ ผลการออก ห้าสองเก้า เก้าสองสี่ แล้วก็เป็นเลขสี่ครับ เข้าตำแหน่งร้อยบน เรียบร้อยครับ ต่อไปเลยครับ ทีนี้บวกเลขเลยนะครับสองบวกเก้าเป็นสิบเอ็ดบวกเจ็ดสิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่ได้ห้า ศูนย์หนึ่งห้า ผลการออกห้าหนึ่งศูนย์ ห้าสี่หนึ่งวันที่สามสิบธันวาคม เลขหนึ่งครับเข้าในตำแหน่งหน่วยบน โอเคครับสามงวดผ่านไป ทีนี้เราก็เร่งแล้วครับเร็วขึ้นหนึ่งบวกห้าเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้า เก้าเดินหน้าหนึ่งเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ เก้าศูนย์สี่ สิบเจ็ดมกราคมสี่เก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดสี่ สี่เข้าตำแหน่งหน่วยบนถูกต้องครับ สายด่วนหน่วยบนผ่านพ้นไปสี่งวดหนึ่ง สอง สาม สี่ ยังไม่พลาดครับเราก็ต่อเนื่องไป เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกได้เลขหกเดินหน้าหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งครับ ผลการออกออกห้าแปดเก้า สองสองเจ็ด เจ็ดก็เข้าตำแหน่งหน่วยบน ต่อเนื่องครับแปดบวกสองเป็นสิบเป็นสิบหกเป็นสิบแปดได้เลขแปดเลขเก้าเลขสาม สิบหกกุมภาพันธ์เจ็ดแปดหนึ่งสี่ศูนย์สาม สามก็เข้าหน่วยบน เอาละครับหกงวดผ่านไป งวดที่เจ็ด แปดบวกสี่สิบสองบวกสี่เป็นสิบหกบวกสองเป็นสิบแปดได้เลขแปด แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าบวกสี่สิบสามได้เลขสาม แปดเก้าสาม แปดเจ็ดห้า เก้าสามแปดครับเลขแปดเข้าในตำแหน่งหน่วยบนโอเคครับนี่คือการคำนวณสูตรนะครับ สูตรเราก็เหมือนเดิมครับมาถึงงวดที่ผ่านมาล่าสุดงวดที่แปด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกบวกแปดเป็นยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกได้เลขหกเดินหน้าหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดเดินหน้าสี่เป็นสิบเอ็ดได้เลขหนึ่ง หกเจ็ดหนึ่งครับแล้วก็เป็นไงครับสิบหกมีนาคมนู่นนะครับ เออมีนาเมษาพฤษภาโอไปสองเดือนเลย เข้าตำแหน่งห้าศูนย์สามสี่สี่หกครับหกเข้าตำแหน่งหน่วยบน เป็นนะว่าสิ้นสุดสถิติแปดงวดครับ ตั้งแต่แรกนะครับนี่เลขสองเข้ามาหน่วยบนเลขสี่เลขหนึ่ง งวดสี่เลขสี่งวดที่ห้าเลขเจ็ดงวดที่หกเลขสาม งวดที่เจ็ดเลขแปดแล้วก็งวดที่ผ่านมาล่าสุดเป็นหกออกสี่สี่หก หกเข้าหน่วยบน เอาละครับมาถึงหน่วยบน สายด่วนหน่วยบนนะครับ ท้ายสุดแล้ว สถิติแปดงวดสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามอันนี้ไลน์ ไอ ดี เราครับมีข้อมูลเพิ่มเติมคำติชมนะครับข้อเสนอแนะอยากได้สูตรแบบไหนยังไงนะครับเขียนได้ครับเข้าไปในที่ไลน์กรุ๊ปฟรีครับไม่เสียค่าบริการ เค ที วี Channel นี่เรามีเพื่อนสมาชิกอยู่สองร้อยคนครับณปัจจุบันนี้ นะครับก็ได้แชทแลกเปลี่ยนคุยกันนะสนทนากัน สำหรับ DTV ก็เข้าไปนะครับ เออถ้าเกิดมันอาจจะมีเสียงคนคุยกันเยอะในห้องนะอาจจะเพราะมันเรามีสลากฮานอยนะครับแนวทางวางทุกทุกอย่างเลยครับในนั้น เออก็ลองดู ก็เราก็ปิดเสียงได้นะครับ ปิดเสียงเตือนนะครับ ในไลน์กลุ่มเราก็ไม่รำคาญนะครับ ถ้าเกิดมันเยอะ โอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดมีอนาคต ถ้าเกิดมีคนเรียกร้องเยอะ ผมอาจจะแยกห้องให้เป็นสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แต่ตอนนี้เข้าไปดูก่อนก็ได้ครับ และชอบไม่ชอบก็ถึงออกมาเข้าไปก็ได้ เพราะฟรีทุกอย่าง นี่ครับ ไลน์ ไอ ดี นะครับ เค ที วี Channel โอเคครับ มาถึงงวดที่จะถึงนี่แหละครับ สิบหก พฤษภาคมรอมานาน หลักหมื่นเลขศูนย์ครับ หลักร้อยเลขสี่ หลักหน่วยล่างเลขเจ็ด ผลรวมคือ สิบเอ็ด เดินหน้าไปสองเป็น สิบสาม เอาเลขสามครับ สามเดินหน้าหนึ่งได้เลขสี่ สี่เดินหน้าสี่ได้เลขแปด รอผลครับ และได้ผลลัพธ์การคำนวณหน่วยบนสายด่วน สถิติแปดงวด เลขสาม เลขสี่ เลขแปด ท้ายสุดนี้ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันครับนะขอหนึ่งแชร์ครับ ขอหนึ่งแชร์ แชร์ด้วยครับ ขอให้ท่านร่ำรวยเฮงเฮงเฮงครับ รักษาสุขภาพ พบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับครับท้ายนี้ก็ฝากคำเตือนไว้ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนสมาชิกท่านผู้ชมที่สละเวลาเข้ามาเยี่ยมชม DTV หวยฟรี Channel ครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ แนวทางที่ให้เป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลประเทศไทยเท่านั้นครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณี ไม่มีใครทราบได้นะครับ ว่าตัวเลขในการออกสลากจะเป็นตัวเลขอะไร เพราะเป็นเรื่องของอนาคต เหตุการณ์ยังไม่มาถึงนะครับ มันไม่มีใครทราบได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าตัวนี้เป็นแค่แนวทางและการเก็บรวบรวมสถิติเท่านั้นนะครับ ขอให้ท่านโชคดีเฮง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 นะครับ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันโดยตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ